ก็ อันนี้คือมาอยู่ในร่มแม่ก็กำลังทำอยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้แม่ตากแดดต่อไป นี่คุณแม่ ต้องทำ ขนาดเก่งลงไปแค่เนี้ยเหงื่อแบบยังออกแบบ
คนบ่เคยเฮ็ดบ่ต้องมาว่า
<laughs> เหงื่อยังออก
คนเคยเฮ็ดสนิทเขาจม
<laughs> แกทำไปแกเต้นไปนะทุกคน มีความสุข
เราก็ไม่เราไม่ซีเรียสกับงานนะคะ
แม่เรามาซ่อมตรงนี้ได้ไหม
ไหน
ได้
ได้หมด
ก็สิซื้อซ้อมไปเบิดนี่ล่ะ
นี่ ทุ่งนาของแม่ ตอนนี้ก็ยังอยู่กันที่นาแม่หอยเหมือนเดิมตอนนี้คือฟ้าครึ้มๆมาแล้วแต่ดีที่ว่าชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับคือมันไม่มีแดดแล้วแต่ว่าฟ้าครึ้มอยู่ เดี๋ยวมันสักหน่อยนู่นแหละมั้งจะตกตอนนี้มันยังไม่ตกตอนนี้เราไปดูแม่กันว่าแม่ทำอะไรกันอยู่จ้า ว้าว นี่คือแม่กำลัง โลก้าอีกแล้ว อุ้ยมดกัดเหรอ มีมดด้วยเหรอแม่
ไม่อยากได้น้ำรู้แต่นะ
น่ะมันหลายมันต้องได้คอยลกเอา
เนี่ย
ไม่ใหญ่เนี่ยทางปากเป็นด้วยว่าวเป็นที่อย่างนี้
อุ้ยชอบเสียงเขียดจนาจีนา
ลกยาก
น้ำเยอะหลกยากกว่าน้ำน้อยนะ
แต่ก็เสียดายบ่บ่อยากเปล่งออก
ไม่ต้องเป่งหรอก ต้องใช้แรงด้วยนะครับ เออแม่ดึงล่างมันก็ไม่เห็นติดขี้โคลนมาเลย
ค่อยดึงแล้ว
นี่ แม่
เนี่ย
กระเด็น
เราจะขายกัน
ขาวจันผานะฮะ